คนโซ่ชาแนลสวัสดีครับ ระออคุณะคุณใดครับผมหรือว่าสบายดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้จะพาไปชมราคาข้าวเปลือกล่าสุดนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม มาดูว่าราคาข้าว เจ้าหอมมะลิ ราคาข้าวเจ้าแห้ง รวมไปถึงราคาข้าวเหนียวกขหก ราคาข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับผมว่า ถ้าบ้านผมเขารับซื้อ กิโลกรัมละกี่บาทตันละกี่บาทนะครับผม ครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมผมมีข้าวอยู่พันหนึ่งนะครับผมที่น่าลองครับชาวนาอย่างเราเราน่าลองใช้นะครับผม มีคุณสมบัติเด่นชัดนะครับผมคือต้นเตี้ยนะครับผมใบตั้งนะครับ แล้วก็ ทนต่อเพลี้ยนะครับผม ซึ่งข้าวพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรก็เดี๋ยวชมคลิปกันเลยครับผม ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ชาแนล เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับ ครับผมข้าวนี่ก็อายุเอ่อสามเดือนครับผมสามเดือน เป็นข้าวที่ ผมว่าเป็นข้าวที่สุดยอดครับผมพี่น้อง คือปกติครับ เอ่อให้นี่ครับมันมีโรคเพลี้ยครับแต่แต่ละปีนะครับผม เพลี้ยสิตายเป็นวงครับเป็นวงแต่ปีนี้บ่มีครับเพราะว่าผมเปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะครับผมจาก แต่ก่อนผมใส่เป็นกคสิบห้านะครับผมวันนี้เปลี่ยนเป็นกคเจ็ดสิบเก้านะครับผม ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับผมกคเจ็ดสิบเก้านะครับต้นซิเตียนะครับผมปัญหาเรื่องลมคือตัดไปเลยครับผมสอง ใบตั้งนะครับผมการที่ใบตั้งนะครับผมเฮ็ดให้ เอ่อ ความชื้นต้นข้าวมันน้อยบ่มีนะครับผมเฮ็ดให้เพลี้ยบ่สามารถที่สิมีในให้หน้าเฮาได้นะครับผม เบิ่งครับเป็นข้าวกคเจ็ดสิบเก้าแล้วครับ เพราะว่าหน้าร่องใส่นะครับผม แล้วก็ข้าวนี่ต้นเสมอพร้อมครับงามครับพี่น้อง ตรงนี้ครับผม ใบตั้งนะครับผม ไปเข้าอายุสั้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มท้องแล้วครับสามสามเดือนเริ่มท้องแล้ว นะครับผมพี่น้องหน้าร่องใส่นะครับผม สำหรับท่านที่หาพันธุ์ข้าวนะครับพันธุ์ข้าวที่ เอ่อบ่มีโรคนะครับบ่มีโรคเพลี้ยนะครับผมแล้วก็ ต้นเตี้ยนะครับผมพันธุ์นี้น่าลองนะครับเด้อ ถ้าต้องการพันธุ์ข้าวก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมสิจงไว้ให้นะครับผม <laughs> เพราะว่าของดีต้องแบ่งกันครับผมต้องแบ่งกันครับต้องบอกบอกกันต่อกันนะครับผม ปกติผมใส่เป็นกคสิบห้าครับผมสิมีเพลี้ยลงทุกปีนะครับผมตายเป็นวงนะครับแต่ปีนี้ ผมมีเพลี้ยเฮ็ดโอเคครับวันนี้มาเบิ่งราคาข้าวนะครับผมราคาข้าว ครับผมมาดูราคาข้าวเปลือกล่าสุดวันนี้นะครับนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เอ่ออ้างอิงที่บ้านผมนะครับจุดที่บ้านผมจังหวัดสกลนครนะครับผม ราคาข้าวเจ้ามะลินะครับผมเอ่อกิโลกิโลกรัม ละ สิบสี่บาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับผมตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับผม ส่วนข้าวเหนียวกคหกนะครับผมกิโลกรัมละเก้าบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับผม ตันละ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับส่วนข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับผม กิโลกรัมละแปดบาทสามสิบสามสตางค์นะครับผมตันละ แปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับผม เผื่ออ้างอิงนะครับเป็นอ้างอิง อันนี้อ้างอิงณจุดบ้านผมนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผม ก่อนอื่นก็ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคอนโซล Channel ด้วยครับผม มีสิ่งดีๆก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ผิดพลาดการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ติชมมาได้ครับติชมมาได้ผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ติชมมาได้นะครับผมจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับผม ครับคลิปนี้ไม่ต้องเห็นหน้าครับไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาฟังแต่เสียงนะครับผม จบแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับรอคุณณกุใดสวัสดีครับ